สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะก็จะเป็นการใส่บาตร นะครับลุงป้าใส่บาตรเดี๋ยวเราไปดู นะฮะ เป็นบรรยากาศในช่วงเช้า นะ
ห้าแสนห้าแสนห้าหมื่นบาท แล้วคราวนี้เขาบอกว่ารวมพวกปูนพวกทรายไหมรวมด้วยค่ะ
ลุงพลมาห้าล้านคนเดียวจบเลย
โอ้สาธุสาธุ
ลุงพลยิ้มเลยลุงพลยิ้มเลย
สาธุค่ะ
เอาได้แน่นอนลุงพลมาขนาดนี้นะครับเงินห้าล้านนี่จิ๊บๆสำหรับลุงพลแล้ว
สาธุค่ะ
ครับที่เหลือก็ร่วมทำบุญ
ค่ะ วันที่เก้านะคะต่อเสียนพญานาคเก้าเสียนค่ะ
ครับ โอเคครับผมเน้นเลยเน้นเลยครับผม
มดมดมดทาง
ช่วยช่วยกันค่ะ
ก็ใส่บาตร นะครับรอบศาลา
บ้านชะม่วงบ้านทุเรียนภูเขาไฟค่ะ
อย่าเครียดอย่าซีเรียสนะครับ มาจากไหนนะครับ แปดริ้วเนาะ แปดริ้วพอดีข้างละศูนย์จุดแปดพอดี ผมของผมนี่ยี่สิบกว่าแล้ว ไม่ใช่ริ้วแล้วครับล่องเลยครับ แล้วก็ปูคันนา โอ้ยขอสวรรค์ไปได้ลุงพลเลย ขนาดเปลี่ยนก็เด้อขนาดเปลี่ยนก็เด้อไปเป็นเจ้า อยู่แต่พูดอ่ะอยู่แต่แปดริ้วโคตร หลายแง่ จึกพึกอยู่ อีสานวันละคำเขาว่าจึกพึกคือแบบนี้แหละครับหลายๆหลายๆเออคือเหมือนผู้คนเยอะแยะมากมายเลยแปดริ้วรู้ไหมครับว่าจึกพึก รู้เนาะ
น่าจะใช่ค่ะเพราะว่าเห็น
สารคามโอ้ยคน ได้ ได้ครูต่อสู้เป็นคน
เยอะมากนะ
ได้ลูกครึ่งแน่นอนแปดริ้วกับสารคาม ครับบอ
เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับแล้วก็ เมื่อเช้าก็ มีบวชพระนะครับบวชพระแปดรูป บวชพระแปดรูปแล้วก็มาเอ่อเป็น
โอ้ย
การ
น่าจะเอาทุเรียนมาใส่บาตรเนาะ
ตักบาตรพระใหม่
ต่อแถว
นะ
บ้านช่างแดงน่ารัก หัวสูงสารแว่ข้ามผักกูดแกงนั่ง ไปเบิดเลาะอยู่แถวนั้นดีเออ สมัยปีเขาตีโคสูงแต่พุ่นไปอยู่หัน เป็นทหารเก่าอยู่บ้านพุ่นละคอยเขาไปหาพวกเจ้าสองสามเทื่อแล้วบ่เห็นจักเทื่อ ไปจากกรุงเทพไปจากกรุงเทพแต่ว่าไปยังกรุงเทพ หน่วยสตินิมิตตะกี้นะ พันเอกวีคายโอภาสเป็นผู้ขับการแต่ก่อนนะอยู่แถวนั้นนะเลาะอยู่แถวนั้นนะ ผู้ละเขตรับผิดชอบฮอด ฮอดอ่า ทหารเก่า เก่ามากเลย ตอนนี้เนี่ยเก่าเก่าแบบขึ้นสนิมเลย สหายมีหลายสหายสหายบุญตา หูจักดูสหาย
เพื่อนเป็นเพื่อนเป็นอะไร
ทหารเก่า
เพื่อนถือกล้องด้วย เพื่อนถือกล้องด้วย
ผู้พานเลยมาอยู่ตะกี้ผู้พานปีสองสองปีสามปีมาปฏิวัติ
ทหารเก่าเนาะจนขึ้นสนิม
โอ้เก่าเกิน
<laughs>
ผมว่าผมปิด
ตากล้องคอยไปไหน ค่อยไปยืนหลังลูกก็จะมาเดี๋ยวเขาจะว่าไปแอบอ้าง
ปกติจะเห็นใส่ใส่ใส่ยีนนะวันนี้เปลี่ยน
ซ้าย
หลังบ้านทนาย
ซ้าย นี่ปิดซ้าย
คุณพ่อลุงจิมนะคะ
ป้าแตนพ่อยืนใกล้ๆป้าแตนน้อยเด้อ
หัวใจผมอยู่ข้างขวา
เป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน เออ ลุงพลก็อยากเป็นกระเพ่งเพื่อเด้ลูกป้าแตนป้าแตนเด้ โอ้ดีใจเด้จับผมกัน ของแท้นี่นี่มันฝันเด้นี่จ้องยูทูบไปนอนที่ก่อนเมื่อคืนนี่ผู้ว่าลุงพลมา ก็เลยได้นำมาก็ต้องคอยผู้หูเลยว่าเจ้ามานี่ ดีใจ ช่องใดได้ผม ได้ทำช่องผมผมเลยสนใจได้เจ้า เดี๋ยวเดี๋ยว โมเห็นก็เห็นจักคนมีบัตร โอ้โหมีคน เกิดติดเอาผู้พูดกำลังยางมาก
โอ้โหจากสังคม
แฟนคลับช่างพง
ผมเห็นรีสอร์ทอยู่นี่แหละ ก็เลยเห็นอยู่
รีสอร์ทที่ช่างพงไปพักเมื่อคืน
ก็เลย
นั่นแหละ
มีคนอยากเห็น
บ้าน กกตูม
ไปถ่ายลุงพลครั้งแรกก็บ่อยู่ครับไปถ่ายที่ลุงเป็น
หลังบ้านทนายบอกว่าขอทำบัตรด้วยคนนะคะ
ครับผมมีไหมมีไหมทำเลยตอนนี้เลยดิ
ขอถ่ายรูปนะ
นั่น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 กำลังมา
ลุงจิม
นี่แหละ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถือกล้องให้
โอเคครับ นี่อย่างที่เกี่ยวขาดปลอดภัยทุกอย่างอันใดที่มากกันมากกายหรือว่ามาเบียดเบียนเจ้าให้มันชิบหายไปเลยเด้อขั้นแถว
ย้อนแย้งอะไร
ไม่ต้องแขนเรื่องเป็นเล่า
ย้อนแย้งตรงนั้นเถอะสีนี่ดิ ตรงบาดใจแน่
ก็เคยเป็นหมอลำเก่า มันจะกี่นิด มันเลยเห็นคือหมอลำ
ว่าสูงเลยวะว่าสูงสองร้อยกันหมดเลย
สองร้อยครับสองร้อยกว่า มันยาวธรรมดาใหญ่พร้อมเลย แต่ที่ว่าช่องคู่ใหญ่ยาวบ่
ตีวันเล่ดีมาแล้วนะครับ
อันนี้ก็แห้งระดังทั่วโลกเลยเนาะ พ่ออยู่ว่าผู้ประกอบอยู่ หัวล้านไหน
หลานเงินหลานทอง
ลุงเสริม ลุงเสริมเดี๋ยวผมจะพาไปลุงเสริม ดังที่สุดแถวนี้ ฟรี เวลากินน้ำฟรีตอนออกมาจ่ายเงินเขาหน่อย อยู่ยากมาก นะ
เป็นอะไรครับ สุดยอดเลย นี่เป็นพระนะฮะก็
องค์นี้ดีกว่าบวชให้ลุง
เนี่ยท่านบอกองค์องค์เนี่ยองค์องค์เนี่ยท่านน่าจะองค์ใหม่
ที่สองป่ะ
ที่สองวัดที่สองกับที่สี่ ที่คนในรายกัน
นี่สบายใจนะครับ
เป็นบวชให้ลุง
ดีครับ
ไม่สองก็องค์สี่นะครับนะที่บวชให้ลุงเมื่อวานนี้เอ่อที่เป็นนาคองค์
สององค์ป่ะ
องค์เดียว ของลุงหนึ่งองค์ลุงกับป้าหนึ่งองค์ อ้าวปูมานะครับหลวงพ่อมาแล้วหลวงพ่อมาแล้วนะ
หลวงปู่กบครับไม่ใช่หลวงปู่มา
ไม่ให้บอกว่าหลวงพ่อโอ้ โอ้ ครับ อ่าหลวงพ่อนะฮะหลวงพ่อปิดท้ายเลย อืม เขาแจ้ง
มาทีหลังก็พอแล้วเนาะ
นะครับก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ